แล้วตอนนี้เราก็เป็นหนึ่งผู้เอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติธรรมชาติ เออ ไม่ทราบว่ามีใครส่งผมมาที่นี่ครับเนี่ย ผมจะต้องเจอกับภัยพิบัติธรรมชาติอะไรบ้าง โอ้ย อยากรู้จริงๆเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ใน map ของ Natural Disaster Survival หรือใน map ของการมีชีวิตรอดในภัยพิบัติธรรมชาตินั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเอาชีวิตรอดจากใน map นี้กันเถอะครับ ตอนนี้เราก็ถูกส่งมาอยู่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ ที่นี่น่าจะเป็นโรงงานแห่งหนึ่งนะครับ โอ้โห ข้างบนนี่ก็มีไอน้ำลอยออกมาเลยทีเดียว เพื่อนๆจะขึ้นไปไหน รอผมด้วย ฮึบฮึบ ขอไต่ขึ้นไปข้างบนด้วยนะทุกคน ไหนขอดูวิวธรรมชาติข้างบนหน่อยสิ โอ้โห น้ำทะเลช่างน่าเล่นเหลือเกิน เฮ้ย นาย รอฉันด้วยสิ ฮะ ทุกคนแจ้งเตือนไฟกำลังไหม้ โอ้ ทุกคนครับ ไฟกำลังไหม้ข้างล่างนั่นเอง เราต้องมีชีวิตรอด เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไฟมันไหม้ข้างล่างฐานแล้วเว้ย เฮ้ย เราต้องออกจากที่นี่ เอาไงดีวะ กระโดดก่อน ฮึบ ย่า โอ้โห เราก็กระโดดมาจากชั้นบนนะครับทุกคน ตอนนี้เลือดก็ลดหวบเลย เออ โอ้ หอคอยแห่งนั้นล้มลงมาแล้วครับ อือถ้าเราอยู่ที่นั่น เราก็คงจะไม่รอดอย่างแน่นอนครับทุกคน โห ตอนนี้ไฟก็เริ่มลุกท่วมไปเรื่อยๆนะครับ ในพื้นที่ของแมปนี้ อืม ดูสิครับทุกคน ตอนนี้ก็ต่างขึ้นไปกระโดดดึงดึงกันอยู่ข้างบนแล้วเนี่ย ตอนนี้ไฟก็เริ่มลุกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ เย้ แล้วเราก็เอาชีวิตรอดจากการถูกไฟไหม้ในครั้งนี้ครับ ต่อไปเราจะถูกส่งไปแมปไหนนะ เฮ้ย มาลุ้นกันต่อดีกว่าครับ โอ้ Sunny Ranch ที่นี่น่าจะเป็นฟาร์มหรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวผมลองขอเข้าไปดูข้างในก่อนนะ อืม มันเหมือนเป็นโกดังเก็บข้าวหรือเปล่าครับเนี่ย เออ ลองวิ่งมาข้างหลังก่อนนะ อืม เฮ้ย พายุทรายนี่นะทุกคน ตอนนี้เราเจอพายุทรายครับ ตอนนี้พายุทรายกำลังโหมกระหน่ำมาเลย โอ้โห นี่เราต้องออกจากตัวอาคารเลยนะครับ ถ้าไม่งั้นแล้วอาคารก็จะถล่ม แล้วก็ทับเราตายลงในที่สุดเลย หืม ช่างรุนแรงอะไรเหลือเกินเช่นนี้ เฮ้ยพวกนาย พวกนายทุกคน ออกมาเร็ว เดี๋ยวโดนตึกถล่มนะ โอเค แล้วตอนนี้พวกเราก็ออกมาอยู่ข้างนอกอาคารกันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้ไอตัวอาคารเนี่ยมันล้มถล่มลงมาละกัน เย้ แล้วเราก็เป็นหนึ่งผู้รอดชีวิตจากพายุทรายถล่มนั่นเอง ต่อไปเราก็มาที่สถานีปั๊มน้ำมันกันแล้วนะครับเพื่อนๆ อ้าว เดี๋ยวนะ เพิ่งเกิดไม่ใช่เหรอ ทำไมเกิดปุ๊บตายปั๊บเลยล่ะ เออ ไม่ไหวนะเนี่ย อุ้ยสถานีปั๊มน้ำมัน เอ๊ะ นั่นมีรถนี่นะ นาย ขอผมขึ้นด้วยดิ โอ้โห รถช่างแรงเหลือเกิน ไปเลยพวก วู้ฮู้ ขับดีๆสิ เฮ้ย อ่าฮ่า พี่ใส่แว่นดำคนนี้เท่เหลือเกิน เอา ไม่ขับต่อเหรอ วะ ผมลงมาก็ได้ โอ้โห สถานที่แห่งนี้ก็คือปั๊มน้ำมันนะครับ แต่เด็กปั๊มหายไปไหนล่ะ จะเติมน้ำมันสักหน่อย เฮ้ย เอ๊ะ ตอนนี้อะไรครับเนี่ย ด่านนี้เราจะเจอกับไวรัส ถ้าเราเจอไวรัสตัวนี้ รับรองว่าเราตายแน่นอน เอ๊ะ ผมขอขึ้นไปดูลาดราวข้างบนก่อนนะ ว่าถ้าเกิดเจอไวรัสนี่มันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอแอบดูชายขอบข้างบนหลังคาก่อน เฮ้ย มองซ้าย มองขวา ไหนไวรัสล่ะ เอ๊ะ ยังไม่เจอเลย เพื่อนๆครับ ไวรัสนี่มันคือแบบไหนเอ่ย เดี๋ยวผมขอดูกันนะ เฮ้ย นั่นไง ไอ้ที่ม่วงๆอ่ะทุกคน นั่นแหละมันคือไวรัส ถ้าเราโดนเราก็อาจจะตายได้นะครับ อืม ช่างน่ากลัวเหลือเกิน แต่ผมว่านะ ถ้าเราขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี้ยนะ เราก็จะไม่เจอกับไวรัสหรอกครับ เพราะผมคิดว่าไอ้ตัวไวรัสเนี่ยมันน่าจะอยู่ข้างล่างมากกว่านะทุกคน นี่ไง มีคนเดินไปเหยียบแล้ว เป็นไงตายไหม เออ เลือดลดหวบ แล้วเราก็รอดจากภัยพิบัติการเจอไวรัสนะครับทุกคน ต่อไปเราก็มาเจอบ้านแสนสุข โอ้โห บ้านนี้ช่างใหญ่เหลือเกิน แต่ไม่รู้สินะ ว่าเราจะเจอภัยพิบัติธรรมชาติอะไรบ้างเนี่ย ไปพวกเราเข้าบ้านกันเร็ว ผมขอจองตรงไหนก่อนดีนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะทุกคน มันเหมือนมีอะไรครึ้มๆเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ พายุทรายนี่ โอ้โห เพิ่งจะมาอยู่บ้านแท้ๆ แต่เราก็เจอพายุทรายถล่มอีกแล้ว เออ พวกเราทุกคน ออกมาเร็ว เดี๋ยวมันมีพายุทรายมาถล่มบ้าน ทำให้บ้านพวกเราถล่มนะ ถ้าพวกเราออกมาข้างนอก โอกาสมีชีวิตก็ย่อมมากกว่าอยู่ในบ้านแห่งนี้นะครับ เพราะเราก็เคยมีประสบการณ์มาก่อนแล้ว เกี่ยวกับการเจอเหตุการณ์ภัยธรรมชาติของพายุทรายแห่งนี้ เออว่าแต่เธอระวังตกน้ำนะ ไปอยู่ริมขอบขนาดนั้นเนี่ย เฮ้ย เจอพายุทรายแบบนี้แล้ว ถ้าเป็นชีวิตจริงก็คงจะไม่รอดเหมือนกันครับ อยู่นอกบ้านเนี่ย อยู่ในบ้านน่าจะปลอดภัยสุดแล้วนะ <laughs> แต่คือว่าในเกมนี่มันเหมือนกับว่าให้เราออกมาอยู่นอกบ้านนะ เพราะถ้าเกิดอยู่ในบ้านนี่บ้านก็พังแน่นอน <laughs> อืม เอาเป็นว่าพวกเราก็มีชีวิตรอดจากการที่อยู่นอกบ้านแล้วกันครับ สำหรับการเจอภัยพิบัติธรรมชาติอย่างพายุทราย ต่อไปเราก็มาที่แมปของออฟฟิศกันนะครับ อือหือ ออฟฟิศกลางทะเลนี่มันช่างกว้างใหญ่เหลือเกิน แต่เดี๋ยวนะ ไม่เห็นมีพวกของใช้สำนักงานอะไรเลยอะทุกคน แล้วเราจะมาทำงานที่นี่ได้อย่างไร โอ้โห เฮ้ยเธอ เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมขอเข้าไปสำรวจข้างในก่อนนะครับ ว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง ตอนนี้ภัยพิบัติธรรมชาติที่เราจะเจอก็คือ พายุฝนอุกกาบาตอย่างนั้นเหรอ โอ้ ใช่ครับทุกคน ตอนนี้อุกกาบาตร่วงลงมาแล้ว เพื่อนๆทุกคน รีบออกมาเร็ว อุกกาบาตถล่มตึกแล้ว ไม่นะ ถ้าเราอยู่ในตึกนั้น เราก็คงไม่รอดอย่างแน่นอน โอ้โห ดีนะเนี่ยที่ผมไหวตัวทัน ถ้าไม่อย่างนั้นนะ ก็คงตายอยู่ในตึกอย่างแน่นอนเลยนะเนี่ย โอ้โห ตึกถล่มแล้วครับทุกคน พลังแห่งอุกกาบาตนี่มันแรงจริงๆ อื้อหือ ไปอยู่ เฮ้ย <laughs> เกือบหลบไม่ทัน โอ้โห ดูดิ ความแรงของชิ้นส่วนตึกนี่แบบหืมปลิวแบบแรงมากเลยนะครับเพื่อนๆทุกคน ลองดูสิ โอ้โห ยังไม่อยากคิดว่าถ้าอุกกาบาตหล่นลงมาในโลกของเราจริงๆเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะเนี่ย อันตรายมากๆเลยล่ะครับ สำหรับภัยพิบัติธรรมชาติอย่างอุกกาบาตร่วงนี้เราก็สามารถเอาชีวิตรอดออกมาได้อย่างหวุดหวิดเลยนะครับเพื่อนๆ ฮ่า นึกว่าจะไม่รอดแล้วเรา เอาล่ะครับต่อไปเราก็มาอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ที่ไหนเนี่ยอ๋อในสวนสาธารณะแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ฉันอยากนั่งเก้าอี้นี้เหลือเกิน ว่าแต่ มีอะไรปิ้งย่างมาให้ฉันไหมเนี่ยเฮ้ย นี่มาร้านขายอาหารนี่ผมจะมาขายปลาหมึกปิ้งที่นี่ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมจะมาขายปลาหมึกปิ้งนะครับเพื่อนๆสามารถมาซื้อปลาหมึกปิ้งผมได้เลยนะ เอ๊ะว่าแต่มีแจ้งเตือนไฟไหม้ ทุกคนไฟกำลังไหม้แล้วครับโอ้โห ไฟค่อยๆทยอยไล่ลามขึ้นมาเรื่อยๆ มันเหมือนกำลังจะมาร้านขายปลาหมึกย่างของผมโอ้ไม่นะ ผมจะมาทำธุรกิจแห่งนี้ผมรักร้านนี้เหลือเกินว่าแต่ผมขอเก็บปลาหมึกกลับบ้านก่อนนะครับเพื่อนๆ โอ้ยไหนๆก็ขายไม่ได้ละ เราต้องขนของหนีออกก่อน โอ้ ไม่นะ ร้านปลาหมึกย่างของผม <laughs> ตอนนี้ร้านปลาหมึกย่างของผมก็โดนไฟไหม้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ควรเสียใจดีไหมเนี่ย <laughs> ลูกค้ายังไม่ได้สักคนเลยครับ <laughs> คือสังเกตว่าถ้าเกิดมันมีไฟไหม้นี่เราก็สามารถ เออเห็นได้แต่ไกลๆเลยล่ะนะ ก็สามารถเอาชีวิตรอดไปอย่างง่ายๆเลยนะครับสำหรับการเจอภัยพิบัติไฟไหม้นี้ โอเคครับทุกคนสำหรับแมป Natural Disaster Survival ก็จบเพียงเท่านี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราก็ควรจะสังเกตเหตุการณ์หรือสิ่งต่างๆรอบตัวนะครับว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างซึ่งก็สามารถทำให้เราเอาชีวิตรอดจากการเกิดภัยพิบัติธรรมชาติได้และที่สำคัญถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสนุกๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย